ของเล่นที่ใช้การ์ดในการแปลงร่างฝั่งอุลตร้าแมนปะทะฝั่งมาสไรเดอร์ลูกเล่นฝั่งไหนจะเฟี้ยวกว่าไปดูกันทางด้านฝั่งมาสไรเดอร์ที่ใช้การ์ดเนี่ยผมก็ขอเลือกเป็นเจ้าตัวของดีเคดละกันนะฮะ
อีกแล้วเหรอ
ส่วนทางด้านฝั่งอุลตร้าแมนเนี่ยผมก็จะขอเลือกเป็นที่แปลงร่างอุลตร้าแมนออฟละกันนะฮะ
โอ้เฟี้ยวเฟี้ยว
เดี๋ยวเรามาชมลูกเล่นทางฝั่งมาสไรเดอร์กันก่อนละกันนะครับของเล่น2ชิ้นนี้ที่ผมหยิบมา vs กันเนี่ยมีปีพศที่ผลิตห่างกัน 5-6 ปีเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวลูกเล่นดีเคดเนี่ยก็จะเป็นการนำการ์ดเข้าไปแปลงร่างนะฮะวิธีการแปลงร่างนี่ก็ให้เอาการ์ดยัดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็แปลงร่างตามคลิปได้เลยนะฮะ ต่อไปเรามาดูทางฝั่งของอุลตร้าแมนกันบ้างนะฮะวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะให้เอาการ์ดมาสแกนนะครับเหมือนตัวดีเคเลยแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้การ์ด2ใบในการแปลงร่างนะฮะ พอเราเอาการ์ดมาสแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อแปลงร่างนะฮะ